จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ หน้าหนึ่งลูกหนังแมนยูวันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ครับเมื่อสกายสปอร์ตระบุว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงอาจจะให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากับปอป็อกบากองกลางจาก manchesterunited ในตลาดซื้อขายครั้งต่อไปหลังจากที่พวกเขาได้ตัวลีโอเนลเมสซี่มาร่วมทีม ซึ่ง เปแอสเช ตกเป็นข่าวให้ความสนใจมิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปีมาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้และมีความเป็นไปได้ครับว่าพวกเขาจะยังคงจับตามองสถานการณ์ของนักเตะรายนี้ต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเจ้าตัวยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมปีศาจแดงก่อนสิ้นปีนี้ โดย เปแอสเช เพิ่งจะเปิดตัวลีโอเนลเมสซี่ซึ่งย้ายมาจากบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวและฟันเงินค่าเหนื่อยสูงถึง ห้าแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถ้าหากพวกเขาต้องการป็อกบาอีกคนก็จะต้องหาทางปล่อยนักเตะที่มีอยู่ในทีมประมาณ สิบ รายในช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายเพื่อรักษาสมดุลทางบัญชีและเป็นการป้องกันไม่ให้ผิดกฎทางการเงิน โดยดาวเตะเฟรนช์แมนเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกเพียง สิบสอง เดือนเท่านั้นครับซึ่งเขาสามารถเปิดเจรจากับทีมนอกเกาะอังกฤษได้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าหากยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยเหตุนี้ครับทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงมองว่าพวกเขาสามารถใช้ช่องทางนี้ในการเจรจาคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวได้ อย่างไรก็ตามครับมีสื่ออย่าง Daily Mail กับ The Mirror สองสื่อดังของอังกฤษรายงานตรงกันครับว่าตอนนี้โซชาตัดสินใจแล้วว่าจะให้ปอป็อกบาเป็นคีย์แมนของทีมในการสู้ศึกซีซั่นใหม่ต่อให้กำลังจะเสี่ยงเสียเข้าไปแบบฟรีๆก็ตาม ทั้งนี้ตอนแรกหลายฝ่ายสงสัยว่ายูไนเต็ดจะทำยังไงกับป็อกบาต่อดีเพราะหากเขายังอยู่กับทีมแต่ไม่มีการต่อสัญญากันแล้วล่ะก็ป็อกบาก็สามารถคุยเรื่องการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวล่วงหน้ากับทีมจากต่างแดนได้ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนี้และมันก็จะกลายเป็นการทำให้ยูไนเต็ดต้องเสียป็อกบาแบบฟรีๆเป็นครั้งที่สอง กระทั่งล่าสุดครับ Daily Mail กับ The Mirror ต่างก็รายงานตรงกันว่าโซชาตัดสินใจแล้วครับว่าจะให้ป็อกบาเป็นแกนหลักของทีมในการลงเล่นซีซั่นใหม่และไม่ได้คิดที่จะขายเขาให้กับทีมอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีการบอกด้วยครับว่าโซชารู้สึกว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสยังทำงานหนักในการซ้อมและทุ่มเทให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มที่ทั้งที่อนาคตของป็อกบายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ต่อมาไปดูแรดฟอร์ดครับเปิดใจหลังผ่าตัดซ่อมไหล่เรียบร้อย มาคัส แรดฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งจาก manchesterunited เปิดใจหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการผ่าตัดหัวไหล่ส่งผลให้ต้องพลาดลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงอย่างน้อยถึงเดือนตุลาคมนี้ หัวหอกทีมชาติอังกฤษเพิ่งออกจากโรงพยาบาลและกลับไปพักฟื้นที่บ้านเมื่อวันอังคารที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาและเพื่อให้แฟนบอลของเขาได้ทราบข้อมูลต่างๆ แรดฟอร์ดก็ได้ทำการอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันโดยได้โพสต์ภาพตัวเองยิ้มอย่างมีความสุขพร้อมกับใส่เฝือกอ่อนที่ไหล่ซ้ายตามด้วยข้อความที่ระบุว่า ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจผมได้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าวันศุกร์และทุกๆอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีตอนนี้มีอาการปวดนิดหน่อยแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมรู้สึกดีมากๆหวังว่าพวกคุณทุกคนจะมีวันที่ดีเยี่ยม ทั้งนี้แรดฟอร์ดต้องประสบกับความยากลำบากมาตลอดหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกที่หัวไหล่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่นักเตะฝืนเล่นมาโดยตลอดรวมไปถึงการติดทีมชาติอังกฤษทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ แต่น่าเสียดายครับที่เขาไม่ค่อยได้ลงสนามมากนัก ไปดูที่ข่าวต่อไปครับ เด เค อาร์ เชื่อว่ายังสามารถเล่นให้แมนยูได้อีกหลายปี ดาบิด เด เค อาร์ ผู้รักษาประตูจาก manchesterunited แสดงความเชื่อว่าตนยังสามารถเล่นให้กับทีมได้อีกหลายปี นายด่านวัย สามสิบ ปีอยู่กับ manchesterunited มาครบ สิบ ปีแล้วหลังจากที่เขาย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นัดจากทุกรายการ อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ตำแหน่งมือหนึ่งของเขาก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนหลังจากที่ดีนเฮนเดอร์สันก้าวขึ้นมาแย่งตำแหน่งกับเขาได้อย่างสูสี โดยนายทวารชาวสเปนิชให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่าผมอยู่กับสโมสรมาหลายปีแล้วและต้องบอกเลยว่าผมภูมิใจมากๆที่ได้เล่นให้กับสโมสรอย่างยูไนเต็ดเป็นเวลาหลายฤดูกาลและผมคิดว่าผมยังสามารถเล่นให้กับทีมได้อีกหลายปีผมตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องนั้นผมยังรู้สึกว่าสภาพร่างกายตัวเองแข็งแกร่งและผมอยากทำผลงานให้ออกมาดีด้วยและก็คิดว่านี่จะเป็นฤดูกาลที่สำคัญกับเราทุกคน ไปต่อกันที่ราฟาเอลวารานได้เดินทางมาตรวจร่างกายกับ manchesterunited แล้ว ล่าสุดครับยูไนเต็ดเตรียมเปิดตัวราฟาเอลวารานเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการหลังเดินทางมาตรวจร่างกายที่แคริงตันศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรเรียบร้อยตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ซึ่งยูไนเต็ดซื้อวารานวัย ยี่สิบแปด ปีมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์และตกลงเซ็นสัญญากับปีศาจแดงเป็นเวลา สี่ ปีจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับมีเงื่อนไขสามารถขยายสัญญาได้อีกหนึ่งปี และสาเหตุที่วารานเพิ่งได้เดินทางมาตรวจร่างกายกับยูไนเต็ดทั้งๆที่สองสโมสรได้บรรลุข้อตกลงกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสาเหตุเนื่องมาจากนักเตะติดปัญหาเรื่องการขอวีซ่าเข้าอังกฤษและเมื่อมาถึงแล้วยังต้องกักตัวตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วย ทั้งนี้วารานเป็นนักเตะรายที่สามที่ยูไนเต็ดดึงมาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากทอมฮีตันผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงและเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษ และมาปิดท้ายหน้าหนึ่งลูกหนังแมนยูกับข่าวนี้ครับ ดิมิทาเบอร์บาตอฟเชื่อว่าแมนยูมีลุ้นแชมป์เต็มตัวหลังซิลสองแข้งดัง ดิมิทาเบอร์บาตอฟได้ออกมาชื่นชมการเสริมทัพของโซชาว่านี่คือการแก้ปัญหาในระยะยาวที่ถูกจุดของปีศาจแดงพร้อมแสดงความมั่นใจว่านี่อาจเป็นโอกาสที่สำคัญเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งของปีศาจแดงในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึง manchesterunited อยู่ในสถานะที่ดีกว่าเดิมสำหรับการท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการเสริมทัพของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ผมมีความสุขมากที่เห็นพวกเขาคว้าตัวราฟาเอลวารานมาจากเรอัลมาดริดเพราะว่าเขาเป็นทั้งแชมป์โลกและแชมป์สโมสรยุโรปเขามีแนวคิดในการเป็นผู้ชนะและกำลังอยู่ในช่วงพีคตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นวารานจึงเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและผมกำลังรอดูว่าเขาจะปรับตัวให้เข้ากับทีมได้อย่างไรและจะช่วยส่งเสริมแฮร์รี่แม็กควายได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนเจดอนซานโชก็มีเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษหลายคนที่มาจากยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้และหวังว่ามันจะช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว เรารู้เกี่ยวกับคุณภาพฝีเท้าของเขาอยู่แล้วแต่เขายังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากและหวังว่าที่ manchesterunited ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกจะสามารถช่วยเติมเต็มศักยภาพของเขาได้เบอร์บาตอฟปิดท้าย และทั้งหมดนี้ก็คือหน้าหนึ่งลูกหนังแมนยูในวันนี้หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลยครับสวัสดีครับ